สวัสดีครับ
ค่ะ บรรยากาศในช่วงท้ายสัปดาห์ค่ะ
บรรยากาศช่วงสัปดาห์หน้าดีกว่า
สถานการณ์ตลาด
ท้ายสัปดาห์ไม่ต้องดูแล้วนะ ดูสัปดาห์หน้าดีกว่าเป็นไง
อาเชิญค่ะ
นะครับ สัปดาห์หน้านะครับ ก็ตลาดเข้าสู่ช่วงของการปรับฐานนะครับ ปรับฐานก็ข้างบนเนี่ยก็คือ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ นะครับ ข้างล่างก็ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ นะครับ ปรับฐานอยู่ในกรอบนี้นะฮะ ก็ยังยังเป็น เมื่อขึ้นมาก็ยังเป็นแนวโน้มขึ้นอยู่นะครับ
ค่ะ
ยังเป็นแนวโน้มขึ้นอยู่แต่เป็นการปรับฐานนะครับ วันนี้มีแรงขายออกมากระจายนะฮะในหุ้นขนาดใหญ่นะครับ คาดว่าเป็น เป็นการปิดกองของ trigger fund นะฮะ จำได้ไหมครับ trigger fund ที่เขาตั้งมาตอนตอนเซ็ตพันหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ได้ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วเขาต้องขายนะครับ
ค่ะ
แต่ก็ขายมาก็มีแรงรับที่รับอยู่นะฮะเพราะฉะนั้นตลาดหุ้นเนี่ยก็ยังยังจะขึ้นต่อไปไม่ได้นะครับ
ค่ะ
วันนี้ถ้าถ้าถ้าตามที่เราคาดนะครับ วันแรงขายวันนี้ก็จะเป็นนักทุนสถาบันขายออกมานะครับ ก็เป็นเรื่องที่ที่ปกตินะฮะ อันนี้มาดู SET Index ก็จะเป็น sideway นะครับจำตัวเลขไว้ก็คือ
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ นะครับ ถ้าหลุดก็ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ หนึ่งพันสองร้อยหนึ่ง นะครับ ไม่ถือว่าในสัปดาห์นะครับ
ค่ะ
ส่วนใน ส่วนใน ใน weekly chart ใน daily chart นะครับ ใน daily chart ก็คือก็ยืนยันว่าสัปดาห์หน้าต้องปรับฐานนะครับ โดยมีแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แนวรับแนวรับต่อไปก็ หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด นะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นสองที่นะฮะ
ค่ะ
ตลาดก็จะเป็นเป็นเป็นเรียกว่าไซด์เวย์ก็ปรับฐานนะครับ
อืม
โดยก็จะเลือกตัวเล่นไป ตัวที่ที่ให้มาก็คือ ที วี โอ นะฮะ
ค่ะเป็นยังไงบ้าง
ก็ยังขึ้นดีอยู่นะฮะ
ทีวีโอนี่เป้าหมายเมื่อวานนี้ก็คือให้ไว้ที่เท่าไหร่
เราไม่มีเป้าหมายเราเล่นไปเรื่อยๆนะฮะ จนกว่าจะมีสัญญาณกลับตัวนะฮะ
<laughs>
ตอนนี้ถ้าเราดูก็คือว่ายังไม่มีการเก็งกำไร
ค่ะค่ะ
เวลาเราดูหุ้นเนี่ยนะฮะ เมื่อเมื่อปัจจัยเขาออกมาดีนะครับกำไรเขาดีเนี่ย
ค่ะ
แล้วเราก็ดูว่าตราบใดถ้ายังไม่มีการไม่มีการสวิงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
คือขึ้นแล้วแบบนิ่งๆเนี่ยแสดงว่านักเก็งกำไรไม่เข้า
โอ้ยันกันไปยี่สิบเจ็ดบาทไม่ให้ผ่านนะคะ
ไม่ได้ยันนะครับ มันไม่มีใครขายนะ
หกล้านนะคะวอลลุ่มสภาพคล่องที่เกิดขึ้น
อ๋อก็แต่ไม่ไม่มีใครขายไง
ค่ะ
นะครับคือคือถ้าหุ้นเป็นลักษณะแบบนี้ไม่ถึงว่ายังไม่มีคนขายอ่ะ
อืมถ้าหาก
ยังไม่มีการเก็งกำไรในหุ้นมันจะไม่ลงนะฮะ
ค่ะ
คือโดยตัวของมันเองมันจะไม่ลงนะฮะ
อืม
มาจะลงตามภาพรวมของตลาดที่สมมติว่าสัปดาห์หน้าเซ็ตมันลงไป พันสอง อย่างเงี้ยจะไม่ให้มันลงก็คงจะไม่ได้นะฮะแต่หุ้นเนี่ยมันยังอยู่ในช่วงของของการที่
ค่ะ
ลงทุนอยู่นะครับ
ค่ะ
มันไม่ใช่ช่วงของการเก็งกำไรนะฮะ
ทีวีโอจำได้เมื่อรอบปีที่ผ่านมาก็ขึ้นในช่วงระยะเวลานี้เช่นกันนะคะ
ปีที่แล้วขึ้นไปสามสิบห้านะครับแต่ปีที่แล้วเนี่ยกำไรของปีที่แล้วเนี่ยมันมันก็คือแค่ประมาณบาทบาทหนึ่งบาทต่อหุ้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ปีนี้คือปีมันสองบาทนะฮะ
โอ้โหเหรอ
แล้วราคาที่เขาอยู่สองบาทนะฮะกำไรสองบาทต่อหุ้นราคาก็เคยอยู่ที่สามสิบห้านะฮะ
อืม อย่างนี้ยี่สิบเจ็ดบาทก็ลงได้ต่อสิคะ เอ้ยซื้อได้ใช่ไหมคะ
มันก็ซื้อได้ราคาเดือนละยี่สิบเจ็ดนะฮะ
ก็เป้าหมายก็ถ้า
ราคาอื่นก็ไม่ให้ซื้อนะฮะทั้งวันเนี่ย
ใช่ใช่เห็นเขาเขายันกันไว้ตรงนี้ที่บอกผลนะคะ
ใครอยากซื้อก็ยี่สิบเจ็ด เขาไม่ได้ยันนะคือคนมาขอซื้อแต่เขาไม่ขายให้
<laughs> คือกันไม่ให้ต่อ
คือหุ้นแบบนี้ไม่ต้องไปยันมันนะฮะ
ไม่ให้บิดต่อใช่ไหมคะ
ใช่เออใช่
กันไม่ให้บิดเข้ามาล้านกว่าหุ้นตอนนี้ที่เห็นในราคา
ใช่ ก็ไม่มีใครขายให้ไง
อืมเข้าใจแล้ว
เขาถ้าอยากได้ก็ซื้อยี่สิบเจ็ดไปดิ
ค่ะ
นะครับทำนองเนี้ยนะฮะคือหุ้นเนี่ยถ้ามันยังไม่มีการเก็งกำไรเนี่ยมันก็จะยังไม่ลงคราวนี้เราเวลาเราเล่นไปเนี่ยเมื่อกี้ถามว่าเป้าเท่าไหร่ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
คือสไตล์เราอะเราไม่มีเป้า
ค่ะ
คือขึ้นไปจนกระทั่งนักเก็งกำไรเข้าเนี่ยมันจะเริ่มหุ้นมันจะเริ่มแกว่งนะฮะ
ค่ะ
แกว่งแล้วก็จะขึ้นแรงลงแรงเลยทำนองเนี้ยนะฮะขึ้นแบบไม่มีเหตุผลนะ
อืม อืม
นะครับอาจจะวันเคยขึ้นวันละห้าสิบตังค์บาทก็ไปขึ้นสองบาทสามบาทอะไรเงี้ยอย่างนั้นน่ะหุ้นมันเน่าแล้ว
ค่ะ นี่ในรอบ ห้าสิบสอง สัปดาห์นี้ ที วี โอ ขึ้นมาราคาสูงสุดวันนี้ด้วยนะคะ ยี่สิบเจ็ด บาท
ครับ ก็ปกติว่าคนหุ้นอื่นเขาก็ขึ้นกัน
อืม ค่ะ
นะฮะพอถึงเวลาหุ้นมันจะถ้าเราดูดีๆมันจะมันจะเปลี่ยนกลุ่มขึ้นนะอย่างตอนเนี้ยเราจะเห็นว่า ซี พี เอฟ ซี พี แอล กลับมาขึ้น
ค่ะ
ในขณะที่หุ้นธนาคารขนาดใหญ่เนี่ย
ลง
ก็ถูกขายลงมานะฮะซึ่งเราก็ให้ขายตลอดนะฮะแล้วก็บอกแล้วหุ้นพวกนี้มันขายหมายถึงว่ามันขึ้นต่อมันไม่รู้จะขึ้นไปที่ไหนแล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันไม่มีที่ขึ้นมันก็แค่ปรับฐานนะฮะมันไม่ได้บอกว่ามันจะต้องลงแรงนะครับมันแค่ปรับฐานนะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ส่วนในหุ้นที่ยังไม่ขึ้นเขาก็ขึ้นไปนะฮะ แต่หุ้นจะมีอยู่สองตัวที่ผมพูดตลอดก็คือหุ้นของ Advance กับ Intouch นะฮะ
ค่ะ
ใครจะขึ้นจะลงไม่รู้เขาขึ้นตลอด
<laughs> ค่ะ เขายืนยืนยงอมตะแล้วล่ะของเขาตอนนี้
อันนี้ไม่ไม่ใช่กันแน่กันแหนนะครับหมายถึงว่าเรา เราเราพูดภาพตลาดให้ฟัง
ค่ะ
ว่ามันเป็นแบบนั้นนะครับว่าตลาดมันเป็นแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องไปดูเซ็ตนะฮะใครเล่นหุ้นก็เล่นไปนะฮะใครจะดูเซ็ตนี่ก็คือคนที่คนที่เล่น
ฟิวเจอร์
เล่น future นะครับ
<laughs>
ก็ลงไปละนะฮะคราวนี้คราวนี้มาดู future ละกันนะฮะ
ค่ะ
future ก็จะเป็น แนวตั้งก็จะเป็นนะครับ มันเป็น sideway เพราะนั้นก็เป็นเด้ง short ย่อ long มาเช้าเด้งไปละ
ค่ะ
short ไปละแปดสี่สี่นะฮะลงมาวันนี้ก็เก้าจุดใช่ไหมครับแปดสามห้านะครับ
ค่ะ
ก็เป็นย่อย่อก็เป็น long นะ
อืม
long ก็กลับขึ้นมาใหม่นะฮะแนวต้านก็จะอยู่ที่ ถ้ายังไม่ผ่านแปดสี่สามเนี่ยนะครับก็จะเป็นเด้ง short อยู่
ค่ะ
นะครับถ้าผ่านแปดสี่สามไปดูนิดนึงนะฮะถ้าไม่ผ่านแปดสี่สามจะเป็นเด้ง short นะครับถ้าถ้ายังไม่หลุดแปดสามห้าที่เคยให้ไว้แปดสามห้าจุดสองเนี่ยก็จะเป็นย่อ long
ค่ะ
อ่ายังอยู่ในกรอบนี้ อันนี้ถ้าหลุดนะฮะคือหุ้นมันเป็น sideway อย่างเงี้ย sideway up sideway down เนี่ย เวลาหลุดอย่าเพิ่งไป follow short รอให้มันเด้งก่อนก็สรุปว่าตอนเนี้ยถ้ามันเด้งขึ้นมานะครับเด้งขึ้นมาที่แปดสี่สามก็เป็น short
ค่ะ
นะครับอย่าอย่าไปเด้ง long นะฮะ ต้องย่อ long นะฮะเป็น sideway แล้วก็คือเด้ง
ย่อ
short ย่อ long ในกรอบประมาณสักสิบจุดนะฮะ
ค่ะ
อันนี้ถ้ามันไปทางใดทางหนึ่งนะครับมันก็มันก็จะไปละนะฮะซึ่งคิดว่า ไปข้างบนเราก็ยังไม่เห็นว่าจะไปได้ยังไง ใน volume volume ตลาดขนาดนี้นะครับ
ค่ะ อืม
แต่ถ้าจะลงไปข้างล่างเราก็เราก็เห็นว่าก็ไม่ยอมให้ลงนะฮะ
ค่ะ
นะครับ ก็ไม่มีใครยอมให้ลง
อืม
เหมือนกับว่ามันไม่มีไม่มีเหตุร้ายให้มันอย่างดูปัจจัยที่ต่างประเทศมันก็ไม่มีปัจจัยที่จะให้มันลงถูกไหมครับเพราะต่างประเทศเนี่ยเขายังขึ้นเขาขึ้นมายังไม่เสร็จนะฮะอีกนิดหน่อย
ค่ะ
หรืออีกนิดหน่อยคืออ่าอย่างดาวโจนส์เนี่ยก็เหลืออีกประมาณสักร้อยจุดนะฮะในเยอรมันเนี่ยก็เจ็ดพันประมาณเจ็ดพันหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็ขาดอีกนิดหน่อยนะครับ
ค่ะ
รอให้ต่างประเทศมันถึงตรงนั้นก่อนนะครับ
อืม
แล้วคราวนี้มันจะสามัคคีขายนะฮะ
ค่ะ <chuckles>
บรรดาบรรดาข่าวที่เรื่องเดิมอ่ะ
ค่ะ
ก็จะบรรดาปล่อยข่าวออกมา
อืม ก็เริ่มสามัคคีค่ะ
คือหุ้นเนี่ยมันขึ้นมาแล้วมันจะอึดอัดถูกไหมครับ
ค่ะ
ในในยุโรปก็ขึ้นมาเยอะในอเมริกาขึ้นมาเยอะเสร็จแล้วขนาดนี้ถ้าเราดูทั้งหมดอ่ะมันนิ่งหมดนะฮะมัน sideway ทุกตลาดเลยไม่ว่าจะเป็นตลาดเงินนะฮะตลาดทุนนะฮะ
ค่ะ
ราคาน้ำมันน้ำมันมีขึ้นอยู่นะครับคนคนที่ long future น้ำมันจะไม่อึดอัดนะฮะทองคำอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าใครเล่น
อืม
forex นะฮะ
ค่ะ
ยู เอส ดอลลาร์ against กับสกุลไหนมันก็ sideway หมดเลย คือถ้านักลงทุนก็จะชอบถูกไหมครับคนที่ค้าขายต่างประเทศเนี่ยก็จะชอบแต่นักเก็งกำไรอ่ะนะ
ค่ะ
hedge fund พวกนี้ไม่ชอบนะฮะ
อืม
ไม่ชอบแล้วก็ทำไงครับเดี๋ยวก็หาเรื่อง
ค่ะ
หาเรื่องให้มันแกว่งนะฮะนะครับก็ทำนองเนี้ยมันก็มันก็กลายเป็นว่าย่อ long เด้ง short นะฮะ
ค่ะ
ส่วนหุ้นก็ดูเป็นตัวตัวไปนะครับ
ค่ะ หุ้น เอ่อ ที่ดูเป็นตัวตัว Advance กับ Intouch คงไม่ต้องไปดูนะคะ
ไม่ต้องดูฮะ
ค่ะ แต่มีกลุ่มพลังงานแล้วคะที่
กลุ่มพลังงานก็ถ้าเราดูวันนี้ในใน trigger fund กองหนึ่งก็จะมีปตทนะฮะ
ค่ะค่ะ
มีท็อปนะฮะมีปูนใหญ่นะฮะ
ค่ะ
มี เอส ซี บี มี ที แคป มี เค-Bank บี บี แอล นะฮะ
ค่ะ
ถ้าเวลาขายเนี่ยมันก็ขายหมดเนี่ยเขาต้องล็อกกำไรใช่ไหมครับก็ขายวันเดียวจบละคราวนี้มีกองหนึ่งหรือเปล่ากองขายไม่อีกหรือเปล่านะฮะถ้าไม่มีมันก็ไม่มีแรงขาย
ค่ะ ค่ะ
มันก็แต่ถ้าถามที่ขึ้นไปแล้วมีแรงซื้อไหมไม่มีแรงซื้อมันก็ sideway อยู่เนี่ยแล้วก็เวียนตัวเล่นไปอย่างเมื่อวานที่
อืม
เอ พี ใช่ไหมครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ลงละเห็นไหมฮะ
อืม
คือเล่นแบบเนี้ยเล่นเล่นแบบเหมือน <laughs> เขาเรียกกองโจรนะฮะ
ค่ะ
เล่นวันแล้วก็เลิกแล้วก็เลิกนะฮะ
อ๋อ อ๋อ ใช่ลงจริงด้วย
เออมันไม่มีไม่มีอะไรที่เป็นเป็นสาระแน่นอนเพราะฉะนั้นเวลาเล่นหุ้นในภาวะ sideway เนี่ยโดยปกติแล้วส่วนใหญ่เนี่ยคนจะเสียค่าคอมหมดนะฮะ
ค่ะ
คือซื้อมาพอมันไม่ขึ้นมันทำย่อก็ขายพอขึ้นมามันมันเล่นลำบากนะครับ
ค่ะ
นะฮะมันยังไม่บอกทางว่าไปทางไหนนะครับ
อืม
แต่เมื่อมันขึ้นมาเราก็บอก sideway เพื่อที่จะขึ้นต่อนะฮะ
ค่ะค่ะ
เป็นแต่มันหลุดนะฮะหลุดก็เป็นผมคิดว่าวันนี้จุดที่มันล็อกที่จะต้องขายเนี่ยมันขึ้นมาจากเมื่อวานที่หนึ่งสองหนึ่งห้าใช่ไหมครับมันอาจจะขึ้นมาที่หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดคราวนี้
ค่ะ
SET Index เนี่ยนะฮะมันก็ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆคุณจะมายืนอยู่เฉยๆในขณะที่คุณขึ้นมายืนอยู่เฉยๆเนี่ยในในต้นทุนเนี่ยนะฮะในใน
ค่ะ
moving เนี่ยมันจะขึ้นตามขึ้นมานะฮะโดยทำบอกว่าหุ้นเนี่ยถ้าจะขึ้นต่อเนี่ยต้องต้องหนี moving ให้ได้ตอนนี้มันอยู่ที่ หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดจุดสองห้า นะครับ
ค่ะ
ถ้าถ้าคุณจะขึ้นต่อเนี่ยก็ต้องอยู่ห่างนะฮะอยู่ห่างประมาณสักยี่สิบจุด ก็จะต้องขึ้นไปอยู่ประมาณหนึ่งสองสามเจ็ด
ค่ะ
ถ้าอยู่หนึ่งสองสองสามเนี่ยมันใกล้
ค่ะ
ใกล้ยังไงก็คือว่าถ้ามันมีอุบัติเหตุอุบัติเหตุนี่เราไม่รู้ว่าคืออะไรนะฮะ
อา อาจจะตู้มลงมา
อาจจะเป็นข่าวไปแล้วมันตุ้มลงไปพอมันหลุดมันหลุดเนี่ยหลุดแนวรับเนี่ยทุกคนก็ตกใจก็ตุ้มตุ้มตุ้มไปหมดเลย
อื
ขายตามๆกันลงไป
มค่ะ ค่ะ
ก็จะเป็นเป็นทำให้หุ้นเขาเนี่ยก็เสียรังวัดนะฮะ
ค่ะ
ลงเลยระเนระนาดเลยอันนี้ถ้าจะขึ้นเนี่ยเราก็บอกว่ามันต้องมีเงินเข้ามาซื้อหุ้นนะ
อืม ค่ะ
แต่ตอนเนี้ยพอ trigger fund กองหนึ่งขายขายแล้วเป็นไงครับเอาเงินออกละ
ค่ะ
อ่ะมีใครเติมเงินไหมไม่มีเพราะนั้นเนี่ยหุ้นมันก็ขึ้นในภาวะที่ผมบอกว่าในในแง่ของการเก็งกำไรเนี่ยมันเปราะบาง
ค่ะ
ในแง่ของการลงทุนเนี่ยถ้าหุ้นจะลงไปที่หนึ่งพันอ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเนี่ยสำหรับนักลงทุนก็เฉยๆถูกไหมครับ
ค่ะ
คือหุ้นเนี่ยมันจะสลับตัวขึ้นแบบนี้ตราบใดที่มันยังไม่หลุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เนี่ยมันจะไม่ลง
ค่ะ
แต่การขึ้นไป หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ หรือ หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยมันจะไม่ขึ้นทุกตัว
ค่ะ
แต่ถ้ามันหลุด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยมันจะลงทุกตัว
อืม
นี่คือธรรมชาติของหุ้นนะฮะ
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ทำไงครับหุ้นไหนที่ขึ้นมาเยอะๆนะครับอย่างกลุ่มธนาคารเราก็บอกว่าทยอยขายไป
ขาย เก็บเงินไว้ก่อน
เออไม่ใช่ว่าดูเซ็ตแล้วก็ขายหุ้นล้างพอร์ตไม่ใช่
ค่ะ
ถูกไหมครับขายแบงค์ไปเก็บเงินของแบงค์ไว้รอซื้อแบงค์เดือนกันยาเนี่ยที่เราบอกว่าหุ้นจะลงอาจจะอาจจะต้องไปซื้อหุ้นแบงค์ก็ได้เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะเล่นหุ้นในภาวะอย่างเงี้ยคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะไม่ชอบหุ้นอะไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับคุณอาจจะไม่ชอบหุ้นแบงค์นะฮะคุณก็ต้องชอบเพราะไม่งั้นคุณก็จะลงทุนไม่ได้บางคนเนี่ยชอบหุ้นพลังงานปิโตรเคมีก็จะรอเล่นอาจจะต้องไปรอมกราก็ได้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ถึงจะลงให้ซื้อได้
ก็จะ ใช่ถึงจะลงให้ซื้อได้เพราะว่าเพราะอะไรหุ้นขึ้นมาไม่มี volume เนี่ยมันจะสลับกลุ่มเล่น
ค่ะ อืม
นะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ถ้าเราเข้าใจแบบนี้เราก็จะเล่นหุ้นได้โดยที่ไม่ต้องไปพะวงเซ็ต
อืม
นะครับแต่คนที่ต้องห่วงเซ็ตมากๆเนี่ยก็คือคนที่เล่น future นะฮะ
<laughs>
<laughs> ต้องดูเซ็ตนะ
ค่ะค่ะ
นะครับมันก็
ค่ะ
ดีเพราะนั้น sideway ก็เด้ง short ย่อ long ก็มีอยู่แค่นี้
อืม ค่ะตอน
แล้วก็จุด
ตอนนี้สังเกตดูนะคะ คุณนิพนธ์ในหุ้นกลุ่มพลังงานก็เหมือนกับว่าจะขึ้นตามราคาน้ำมันในตลาดโลกนะคะ รวมทั้งหุ้นของกลุ่มปิโตรเคมีด้วยนะคะ ที่ตอนนี้เองนะคะ ก็จะมีข้อมูลจากนักวิเคราะห์ทุกสำนักนะคะ แนะนำให้ซื้อหุ้นในกลุ่มนี้กันโดยตลอด
เราเราแนะนำขายนะครับเพราะว่าถ้าเรากลับไปดูเนี่ยน้ำมันมันขึ้นมาจากที่เท่าไหร่
ตรง ค่ะ ค่ะ
เราดูว่า top เนี่ยขึ้นมาจากห้าสิบห้า ห้าสิบสามบาทใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้นะฮะขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์ราคาน้ำมันขึ้นมาจากสิบหกเหรียญขึ้นมาตรงนี้กี่เปอร์เซ็นต์เวลาเราดูต้องกลับไปดูที่ bottom ของมันทั้งสองอันนะครับไม่ใช่เราบอกเนี่ยน้ำมันขึ้นมาเก้าสิบห้าเหรียญนะฮะแต่ผมถามว่า
ค่ะ
top มันขึ้นแค่สัปดาห์เดียวเนี่ยมันขึ้นมาเนี่ยเท่ากับน้ำมันขึ้นกี่เหรียญล่ะ แล้วเราจะมาเชียร์ซื้อหุ้นในขณะที่หุ้นมันขึ้นมาแล้วเนี่ยผมว่ามันไม่ถูกอ่ะ
อ๋อค่ะ
นะครับมันควรจะบอกว่าถ้าจะซื้อถ้าคุณจะซื้อ top ที่ห้าสามเนี่ยคุณจะซื้อแสนหุ้นถ้าคุณจะซื้อ top ตรงนี้คุณซื้อสามหมื่นอย่างนั้นโอเคคือมันเป็นการซื้อของการเก็งกำไรนะฮะการบอกนักลงทุนเนี่ยต้องบอกให้ชัด
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าถ้าบอกว่าเขียนออกมาว่าไอ้วันที่ห้าสามคุณเขียนให้ซื้อไหมล่ะคุณต้องกลับไปดูว่าคนที่เขาเขียนเชียร์ให้ซื้อ top ที่หกเจ็ดเนี่ยห้าสามคุณเคยให้เขาซื้อหรือเปล่านะฮะเข้าใจไหมครับคือมันต้องไปดูนักวิเคราะห์คนนั้นว่าทำไมมาเชียร์หุ้นแถวนี้แล้วนักวิเคราะห์คนนั้นเวลาเชียร์แถวนี้แล้วลงทุกทีหรือเปล่าก็ต้องดูนะคือคือคือนักลงทุนมีหน้าที่ตรวจสอบนักวิเคราะห์เนี่ยไม่ใช่ว่าเขาเขาผิดหรือเขาถูกถูกไหมครับเขาก็ว่าไปตามปัจจัยที่เขานึกออกอะแล้ววันหนึ่งมันมีปัจจัยที่มากระทบแล้วนักวิเคราะห์บางคนก็นั่งเขียนวิเคราะห์เย็นตกมากินเบียร์กินเหล้าอย่างเงี้ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็มีหลายคนนะฮะแล้วเขาก็เขียนไปตามตามเอาข่าวมาเขียนนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่นะครับเขียนเขียนวิเคราะห์หุ้นตามข่าวนะฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่ตามฐานข้อมูลนะครับแต่นักวิเคราะห์ขนาดนี้ถ้าผมดูนะครับ
อืม ค่ะ
ผมดูจากหนังสือพิมพ์หรืออะไรนักวิเคราะห์รุ่นเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก่อนที่ผมเข้ามาในวงการตรงนี้นะครับผมเนี่ยเป็นคนที่ complain นักวิเคราะห์มากที่สุดเลย
ค่ะ
แต่เด็กรุ่นใหม่เนี่ยนะครับผมผมนักวิเคราะห์รุ่นใหม่ที่เขียนลงหนังสือพิมพ์ขนาดนี้นะครับผมคิดว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่นะครับอันนี้ผมช่วยนะครับเด็กพวกนี้ไม่ได้ออกสื่อนะครับแต่ผมดูแล้วหลายคนเนี่ยมีแววที่เขียนวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์ทางเทคนิคหรือทางพื้นฐานเนี่ยตรงไปตรงมานะฮะเป็นมืออาชีพนะครับต่างกับนักวิเคราะห์รุ่นเก่าๆนะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ซึ่งซึ่งไม่ค่อยจะเป็นมืออาชีพนะฮะ
อืม ค่ะ
ซึ่งซึ่งเรื่องที่ผม complain นักวิเคราะห์เนี่ยเขารู้กันทั้งวงการนะฮะ
ค่ะ
นะครับคือใครเขียนอะไรไว้นะฮะอย่างนักวิเคราะห์ที่ที่เขียนเชียร์ พี ที แอล เอ เจ เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เป็นนักวิเคราะห์รุ่นเก่านะฮะ
ค่ะ
ถ้าเล่าให้ฟังก็คือแนะนำให้ซื้อ พี ที แอล เอ เจ ถึงสามสิบเจ็ดให้เป้าห้าสิบห้านะครับลงมายี่สิบเปลี่ยนเป้าเป็นเป็นเป็นหกสิบเจ็ดแบบเนี้ยอย่างนี้นักวิเคราะห์เนี่ยใช้ไม่ได้นะครับคือเป้ายังไม่ถึงเลยเปลี่ยนเป้าแล้วตอนนี้มันเหลือสิบบาทนะฮะสิบบาทนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แบบเนี้ยแต่นักวิเคราะห์รุ่นใหม่เนี่ยนะครับน้องๆรุ่นใหม่เนี่ยนะครับผมผมดูทุกคนนะครับ
ค่ะ
มีมีมีอนาคตประเทศมีอนาคต
ค่ะ
นะครับถ้านักวิเคราะห์รุ่นนี้นะครับอย่าให้เอ่ยชื่อนะครับ
ค่ะ
เราไปดูติดตามผลงานของเขาเนี่ยเพื่อที่จะตรวจสอบนะครับว่าเขามีคุณภาพไหมนะครับช่วยกันนะแล้วใครดีก็ไม่ต้องไปชมแหละนะแต่คนไม่ดีก็ด่าใส่ไปเลยนะฮะ
ค่ะ
นะครับวงการถึงจะเจริญนะครับ
ค่ะ <chuckles>
โดยเฉพาะม่อนเนี่ยนะฮะสื่อม่อนเนี่ยนะครับสำคัญนะฮะ
ค่ะ
มีคนฟังเยอะนะครับนั่นคนคนนักลงทุนจะได้แยกแยะออกนะครับว่าไม่เชื่อไปเชื่อนักวิเคราะห์ทั้งหมดนะฮะแต่นักวิเคราะห์ที่เชื่อได้เนี่ยตามผลงานเขาแล้วจดไว้เขาก็ว่าอะไรนะฮะเขาวิเคราะห์โดยโดยมีเหตุผลไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
คุณนิพนธ์ครับ
ครับ
ในตลาดแบบนี้มียังมีหุ้นแบบ ที วี โอ อีกไหมฮะที่สามารถเล่นได้
มีมีไหมใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็มันไม่เห็นนะ
<chuckles> ห้าร้อย บริษัท ห้าร้อย บริษัทไม่มีให้เห็น
คือคือผมไม่เห็นแต่ผมเห็นตอนนี้ก็คือว่า
ค่ะ
มันเพิ่งฟอร์มตัวขึ้นมาใน weekly chart เนี่ยมันเป็นแนวโน้มขึ้นนะฮะ
ค่ะค่ะ
มันก็ขึ้นมาสองสามสัปดาห์แล้วแต่ราคามันก็ผ่านยี่สิบห้าขึ้นมาเนี่ยนะครับมันมันก็เพิ่งเห็นตรงเนี้ยนะฮะ
ครับผม
มันก็มีตัวอื่นอีกไหมเดี๋ยวมีแล้วก็จะบอกนะฮะคือผมเนี่ยเป็นคนที่อย่างอย่างตอนที่ผมแค่ บี จี เอส จำได้ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
มันก็ไม่ขึ้นแล้วผมก็บอกว่าใครจะมาซื้อ บี จี เอส นะขอให้เป็นนักลงทุน
ค่ะ
นักเก็งกำไรอย่ามายุ่งกับผมผมไม่ชอบนะฮะเสร็จแล้วมันก็ขึ้นไปจริงๆถูกไหมครับ
โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์
แล้วมันลงมาเนี่ยเราก็บอกว่าประมาณเก้าสิบหกลงมาตอนนี้มันเริ่มยืนแล้วถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็มันก็คงวีถ้ามันเป็นหุ้นดีเนี่ยมันไม่วิ่งหรอกมันจะยืนอยู่แถวๆเนี้ย
ค่ะ
ให้ให้นักเก็งกำไรขายแล้วเดี๋ยวถึงจะขึ้นต่อนะฮะ
ตอนนี้อยู่ที่บริเวณร้อยหนึ่งไม่เกินหนึ่ง
ใช่ ร้อยหนึ่งเนี่ยเป็นแนวต้านแล้วตอนเนี้ย
อ๋อค่ะ
แล้วก็ต้องก็ต้องหย่อนลงมาหย่อนลงมาก็อยู่แถวๆเนี้ยเก้าห้าเก้าอะไรแถวๆเนี้ย
เก้าเก้า โรงพยาบาลกรุงเทพค่ะ
คือลงมาได้ไม่มีปัญหาอะไร นะครับแต่ตอนลงก็อย่ามี
ค่ะ
volume volume หายไปนะครับแล้วเดี๋ยวมันก็จะขึ้นต่อใหม่เมื่อถึงเวลาของมันก็ก็ต้องยืนนานพอสมควรเพื่อให้นักคือคนที่จะถือนั้นต้องเป็นนักลงทุนน่ะ
โอ้โห
คือนักเก็งกำไรถ้ายังออกไม่หมดเนี่ยอย่าขึ้น
ที่ว่าโอ้โหนี่เพราะอะไรนะคะ
อ่าฮะ
คุณ นิพนธ์ค่ะ คือหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลตอนนี้เองนะคะโอ้โห เกือบ ceiling ไปหมดทุกตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไทยนครินทร์นนทเวชเกษมราษฎร์เพราะอะไรคะ
อ๋อ ผมอธิบายได้นะครับว่า ผมอธิบายได้ตอนที่หุ้นโรงพยาบาลขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ยโรงพยาบาลขนาดเล็กน่ะมันไม่ได้ขึ้น
ค่ะ ใช่ใช่
นะครับตอนนี้มันก็มาขึ้นซะเพราะว่าจริงๆเนี่ยในภาพรวมเนี่ยมันไม่ได้แตกต่างกันหรอกนะครับคุณเดินเข้าไปโรงพยาบาลกรุงเทพนะฮะ
โอ้โหเทรดกันเป็นสิบสิบล้านแล้ว ค่ะ
โรงพยาบาลกลุ่มโรงพยาบาลกรุงเทพหรือหรือโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์เนี่ยเขาชาร์จคุณไม่ต่างกับโรงพยาบาลนนทเวชหรอกโรงพยาบาลนนทเวชน่ะโรงพยาบาลประจำของผมนะครับ
อ๋อ ค่ะ
เข้าไปนอนก็คืนก็เป็นหมื่นเหมือนกันหมดนะ
อ๋อเหรอไม่น่า
เข้าไปถามว่าเป็นไรไม่ได้เป็นไรมากอ่ะ ก็ทำไมครับเช็คอินอ่ะเช็คให้น้ำเกลือขวดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ตอนเช้าอ่ะเช็คบิล หมื่นห้า
อ๋อเหรอ
พอๆกันหมดทุกแห่งครับ
อ๋อ
รวยทั้งนั้นนะครับ
โอ้นี่เขาเทรด
มีป้ายติดทุกแห่งนะครับกรุณาตรวจสอบค่าใช้จ่ายก่อนพิจารณาการรักษาร่างกาย
เทรดกันเป็นล้านล้านหุ้นนะจำได้เมื่อเมื่อเมื่อสองเอ่อเดือนที่แล้วนั่งดูหุ้นของโรงพยาบาลนนทเวชนะคะคุณนิพนธ์
อ่าใช่ ใช่ ครับ
ตอนนั้นสิบหกบาทเดือนเดือนที่ผ่านมาเทรดกันวันละหมื่นสองหมื่นหุ้น
อ่าฮะ ครับ
วันนี้สองล้านหุ้นภายในเดือนเดียว
ใช่มันจะเป็นเนี่ยพอพอหุ้นขนาดใหญ่นะฮะ
ค่ะ
ที่ที่มันแคปใหญ่ๆมันเริ่มขึ้นไปหมดแล้วเนี่ยมันก็จะมาหาหุ้นขนาดเล็ก
อ๋อเป็นทั้งกลุ่ม ค่ะ
เข้ามาเล่นกันต้องอย่าลืมการเก็งกำไร
ค่ะ
นะครับเพราะว่าถ้าดีอ่ะต้องขึ้นตั้งแต่แรก
อ๋อ
แต่แต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะแต่มันเกิดจากว่าการเทรดของหุ้นเนี่ย
ค่ะค่ะ
volume มันน้อยมากจริงๆถ้าหุ้นจะขึ้นแบบ
ค่ะ อืม
<laughs> เป็นเป็นการขึ้นเนี่ย volume ต้องประมาณวันละสามหมื่นห้าที่ผมเคยบอกนะฮะแต่มันสองหมื่นสองหมื่นกว่าเนี่ยมันก็ต้องสลับตัวเล่น
ค่ะ อืมมาเล่นกันสนั่นเลยนะเนี่ย
อาสนั่นนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะมีแต่แต่จะสนั่นไม่สนั่นเนี่ยให้ดูให้ดูกำไรกันนิดนึง
ค่ะ
ว่ากำไรเนี่ยมันดีจริงไหมคือโรงพยาบาลเนี่ยกำไรมันสม่ำเสมออยู่แล้ว
ดีดี กำไรดี
ถ้ากำไรดีเนี่ยนะครับเล่นไปเถอะ
ค่ะ
นะครับ
ปันผลดีด้วยนะคะ
ปันผลดีเล่นไป
อืม
เล่นไปก็ต้องรู้ว่าถ้าถ้าเราซื้อโรงพยาบาลขนาดใหญ่แคปใหญ่เนี่ยเราซื้อแสนหุ้นถ้าโรงพยาบาลที่ขนาดเล็กเราก็ซื้อหมื่นหุ้น
ค่ะ อ๋อค่ะค่ะ
นะครับหุ้นโรงพยาบาลผมเชื่อว่านะครับว่า
อ่ะ
ว่าจริงๆแล้วในระบบโรงพยาบาลของเราเนี่ยค่ารักษาพยาบาลอะไรเนี่ยยังถูกมากนะฮะ
ค่ะ
ค่าตัวของแพทย์ที่อยู่ในโรงพยาบาลต่างๆของเราเนี่ยในในระบบของเราเนี่ยขณะเนี้ยเรามี
ค่ะ
value ซ่อนอยู่เนี่ยกับความสามารถของแพทย์ของเราเนี่ยนะ เยอะมากนะครับแพทย์ของเราขณะนี้ถ้าอยู่ที่เมืองไทยแล้วไปอยู่อเมริกาเนี่ย
ค่ะ
เขาจะมีรายได้เพิ่มขึ้นเป็นสิบเท่าเลยนะครับ
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเมืองไทยขณะนี้มี value ซ่อนอยู่นะครับในโรงพยาบาลเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะมากโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยนะครับหมอที่จบจบจากส่วนใหญ่โรงพยาบาลรัฐใช่ไหมครับ
อืม โอ้ ค่ะ
จบมาเสร็จแล้วไปการไปอยู่โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยนะครับเขาเขาจะเป็นเฉพาะทางเลยในเส้นทางนะครับหมอขนาดนี้จบมาเนี่ยเอาไม่ต้องไปอยู่ไปอยู่นิติพลเนี่ยเดือนละแสนสองนะฮะ
ของเฉิน
จบใหม่ๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย value พวกนี้มันซ่อนอยู่ในในโรงค่ารักษาพยาบาลเนี่ยเยอะมากนะฮะ
อืมโรงพยาบาล โอ้โหไทยนครินทร์
โรงพยาบาลเรายังไปไกลมากนะครับ
ไทยนครินทร์ก็พุ่งนะคะ โอ้โห มา ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ นักลงทุนทุกท่านค่ะ สัปดาห์นี้ หุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลไปกันหมดนะคะ
ก็ก็ดีอย่างเวลาหุ้นมันตกอ่ะสมมติหุ้นมันขึ้นไปจบแล้วนะผมสมมติว่ามันขึ้นไปพันสี่แล้วมันจบแล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันก็ลงไปนะฮะลงไปสมมติลงไปเจ็ดร้อยแล้วเราไม่รู้จะเราเราเครียดเราก็ไปเข้าโรงพยาบาลที่เราเป็นเจ้าของ
โอเค
มันก็หายเครียดนะ
เอาใครอยู่บ้านใกล้ตรงไหนก็ซื้อหุ้นโรงพยาบาลตรงนั้นนะคะ
เออซื้อไว้ นะฮะมันช่วยได้เยอะ
ค่ะ จะได้สบายใจเป็นเจ้าของ
คือผมกำลังบอกว่าธุรกิจที่ ธุรกิจที่มันจะเปิดที่เป็นอาเซียนนะฮะอย่าอย่าลืมนี้ธุรกิจอื่นมันเปิดไปหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เหลือธุรกิจบริการ
ค่ะ
ทางด้านการเงินแต่ผมไม่ทราบว่าทางด้านการแพทย์เนี่ยจะเปิดเสรีด้วยหรือเปล่า
ค่ะ ทางทางด้านการแพทย์เราเราดีที่สุดในอาเซียนนะคะไม่ว่าจะสิงคโปร์
ถูกแต่เรายังไม่ได้เปิดเสรีไงฮะ
มาเลเซียสู้เราไม่ได้
ใช่เรากำลังจะเปิดเสรีเนี่ยก็คือทางด้านการแพทย์คือตอนปีห้าแปดเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าขณะเนี้ยนะฮะ
ค่ะ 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 หุ้นโรงพยาบาลพุ่ง
ใช่มันเลยมาหมดเลย
โอ้อ่ะซื้อกันไหม
นะครับ
เผื่อสามปีข้างหน้าหุ้นตกจะได้ไปนอนโรงพยาบาล
ออกขึ้นยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ก็บรรยับบรรยังหน่อยนะครับ <laughs> อย่าไปอย่าไปหน้ามืดซื้อ
อย่าหน้ามืดซื้อนะคะคุณผู้ชมแต่เขามากันจริงๆนะคะภายในสัปดาห์ที่ผ่านมา
อย่าหน้ามืดซื้อนะฮะคือ เอามันเป็นกระแสเราก็รู้ว่าเขาเล่นเก็งกำไร
อืม รู้งี้ซื้อตั้งแต่ต้นเดือนที่แล้วนะเนี่ย
อ๋อนี่เป็นศัพท์ ศัพท์สำหรับแมงเม่า
ได้
รู้งี้ม่อนเป็นแมงเม่าเหรอรู้งี้
เป็นสี่แหม นักลงทุนเราก็แมงเม่ากันทั้งนั้น
ใช่ทุกคนต้องหัดเป็นแมงเม่าแมงเม่ามีสี่ระดับนะครับถ้าไปเรียนกับผมนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ม่อนอยู่ขั้นไหนแล้วครับ
ก็คงแมงเม่าแหละพี่
ขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามขั้นสี่มันมีขั้นสี่เดี๋ยวเขาเรียกขั้นเทพนะฮะ
ขั้นสี่แล้วแหละ
อ๋อขั้นเทพ
จ- จนและเจ๊งมาเรื่อยๆแล้ว
โอ้ยไม่มีขั้นสี่ไม่ถึงวิเคราะห์หุ้นได้เองลงทุนได้เองไม่ฟังใครแล้ว นะครับเป็นเทพแล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็ระมัดระวังหุ้นขึ้นแบบนี้ก็คือรู้ว่าเขาเป็นการเก็งกำไรเก็งกำไรก็คือสุดเก็งกำไรตรงข้ามกันอะไรครับขาดทุนใช่ไหม
ค่ะค่ะ ขาดทุนค่ะ
เพราะนั้นเก็งผิดก็ขาดทุนไง
ค่ะ เดี๋ยวจะมีหุ้นอะไรสักอย่างอ่ะ สัปดาห์หน้าเดี๋ยวจะเมาส์ให้มันขึ้นก่อน เดี๋ยวจะเมาส์ให้ดู
มันมาตลอดเนี่ยตัวไหนเล็กๆอ่ะ
มันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ มีอีกกลุ่มหนึ่งกำลังเล็งๆอยู่ค่ะ
ใช่แต่แต่ไม่ใช่ว่ากลุ่มสิ่งพิมพ์เนี้ยขึ้นมาเนี่ยอันนี้ผมไม่เห็นด้วย
เพราะ
เพราะธุรกิจมันเป็นไปไม่ได้
เออ พวกสิ่งพิมพ์ไม่โตอยู่แล้ว
คุณพิมพ์ทุกฉบับเลยคุณยิ่งพิมพ์คุณยิ่งขาดทุนอ่ะ
ยิ่งเจ๊ง อ่า
อ่าใช่ไหมครับอ่าถ้าแต่ถ้าเขามีสื่ออินเทอร์เน็ตมีสื่อทีวีอะไรที่มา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 แทนอย่างเงี้ยมันก็โอเคใช่ไหมครับ
ค่ะเผากระดาษ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าคุณสิ่งพิมพ์ล้วนๆแล้วคุณจะมาเล่นกันแบบสมัยก่อนไม่ถึงว่ามามาปั่นอะไรเงี้ยนะฮะ
เขาอยากซื้อหัวหนังสือเออ
คือมันหมดสมัยของการที่จะมาปั่นหุ้นในตลาดหุ้นไทย
ค่ะ ค่ะ
เรากำลังจะก้าวไปสู่ไปสู่การเป็น การเป็นฮับของอาเซียนนะครับแล้วเรายังปั่นหุ้นกันอยู่เงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็ตกเป็นเหยื่อ
ไม่ไม่ป่านหรอกมีเรื่องเล่าให้ฟัง
นะครับ <laughs>
<laughs> ได้อะคุณฮิรันจะถามอะไรต่อคะ
ครับ
คุณนิพนธ์ครับเมื่อวานมีนักวิเคราะห์อีกท่านหนึ่งให้บอกว่ากลุ่มอสังหากำลังจะมาคุณนิพนธ์คิดว่ายังไง
คือผมเนี่ยถ้าสังเกตดูใน report ผมเนี่ย
ครับผม
ผมให้ถือนะครับ เอ พี Land House Land House เนี่ยผมพูดมาตั้งนานแล้วว่า weekly chart เนี่ยมันเบรกเป็นขาขึ้น
อ๋อค่ะ
อืมครับผม
แอลพีเอ็น ศุภาลัยพวกนี้นะครับ
ครับผม
สี่ตัวเนี่ยที่เป็นคอนโดเนี่ยคือเป็นผมบอกว่าให้ถือจำได้ไหมครับ
ครับ
จะขึ้นจะลงถือไปวันนี้วันนี้ก็คือราคาที่ดินทั่วประเทศเนี่ยนะครับมันขึ้นไปทุกหัวระแหงแล้ว
ค่ะ
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาคอนโดที่เราซื้อขายกันอยู่อย่าง แอล พี เอ็น ตัวเนี้ยผมไม่ทราบตารางเมตรละเท่าไหร่นะครับประมาณ สามสี่ หมื่นเนี่ยมันยังไม่ถึงแสนเลย
ค่ะ
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันสุดท้ายมันจะไปเกิด oversupply หรือเปล่านั่นอีกเรื่องนึง
ค่ะ
แต่ตอนเนี้ยกำไรไปก่อน
ทรัพย์สิน ค่ะ ค่ะ มูลค่า
มันยังขึ้นนะครับคือมันถือไว้ทุกตัว ในกลุ่มที่ดินเนี่ยนะครับ
อ๋อ เพราะที่ดินมันมีน้อยแล้วเนาะ
ที่ดินมันน้อยไม่สำคัญเขาบอกว่าที่ดิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะของทั้งประเทศน่ะอยู่ในมือคน สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือทฤษฎีผลประโยชน์
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อที่ดินเนี่ยมันกลับไปอยู่ในมือของของรายใหญ่แล้วเนี่ยมันจะไม่ลง
ค่ะ
นะครับแล้วที่ดินเนี่ยหลังจากที่คุณเอาที่ดินเปล่ามาแล้วนะครับแล้วคุณสร้างคอนโดขึ้นไปยี่สิบชั้นน่ะมูลค่ามันเพิ่มขึ้นมากี่เท่าครับ
ค่ะ
เออนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่ต้องขายนะฮะ
ค่ะ ไม่ต้องขายหุ้นกลุ่ม
อืมครับผม
ไม่ต้องขายถือไปเรื่อยๆนะฮะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจบรอบเมื่อไหร่ผมจะบอก
ที่ดิน <laughs> ตอนนี้ยังไม่พร้อมใช่ไหมคะ
ไม่จบฮะยังเพิ่งอยู่กลางทาง
อ๋อยังถือกันได้เนาะ
อ่าครับผม
อันไหนแบบแดงๆ เอ พี แดงๆมาซื้อซื้อเพิ่มไหมคะ
ซื้อ ซื้อแล้วก็ทนอย่าไปดูมันเพราะฉะนั้นวิธีการที่จะเล่นหุ้นอสังหาให้ได้กำไรทำไงรู้ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่าซื้อเยอะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตแล้วซื้อแล้วถือเฉย
อ๋อ ทิ้งมันเลย
นะครับเลือกเลือกคอนโดนะครับเพราะว่าเพราะว่าบ้านเดี่ยวเนี่ยมันไม่มีที่บริเวณไหนที่น้ำไม่ท่วมแล้วที่จะสร้างบ้านเดี่ยวได้
<laughs>
เฉพาะคอนโด
ค่ะ คอนโดปลอดภัย
แล้วใครไปสร้างคอนโดอยู่บริเวณน้ำท่วมก็อย่าไปซื้อพูดมันนะแสดงว่ามันซื่อบื้อ
ทำไม อ๋อ <laughs> เลือกที่ผิด
เพราะว่าตอนน้ำท่วมคอนโดก็อยู่ไม่ได้นะฮะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
คือต้องสร้างอยู่ในบริเวณที่น้ำไม่ท่วมนะครับ
ค่ะค่ะ อืม มีหุ้นคอนโดที่กำลัง
ก็ก็มีสี่เจ้าถูกไหมครับ
ค่ะค่ะ
นะครับ
แอล พี เอ็น นะคะ แสนสิริหน่อยนึง
แอลพีเอ็น แสนสิริเนี่ยก็เพิ่งทำ
ค่ะค่ะ
เขาจริงก็ทำมานานแล้วนะฮะ
แต่เขาจับ
ผมไม่ได้ไปดูเขาต้องให้นักวิเคราะห์ดูนะครับว่าเขา
อืมเขาจับ
เขาเอาคอนโดเข้าไปอยู่ในงบหรือเปล่า
อ๋อ ใช่เขาแยกเป็นบริษัท A plus
หรือเขาแยกเป็นงบต่างหากเป็น plus นะครับเขาชื่อ
เออใช่ใช่
plus ใช่ไหมครับ
เขาแยกไปต่างหากอืม
อ่าฮะ
ได้ค่ะ ครบถ้วนนะคะ สัปดาห์หน้าตามกันต่อนะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะก็